จุดเด่นของข้าวหมูแดงนายเคี้ยงก็คือซอสราด ทางเราก็เจอปัญหาเรื่อยมาคือการคืนตัวของซอส เหมือนว่ามันสำปะหลังแต่ละรอบเนี่ยอ่อนมั่งแก่มั่งอะไรเงี้ยมันทำให้ซอสคืนตัวที่ผมไปศึกษามาดูนะฮะผมก็ลองพยายามเปลี่ยนไปหลายยี่ห้อเหมือนกันเพื่อจะไม่ให้ซอสคืนตัว ก็ไปเจอทาง Banpong Fujisan นะครับ สวัสดีครับ ผมโอเจ้าของร้านข้าวหมูแดงนายเคี้ยงสาขาหน้าโรงเรียนหัวหินนะครับ ร้านของเรามีทั้งหมดสองสาขาข้าวหมูแดงนายเคี้ยงคือข้าวหมูแดงนายเคี้ยงสาขาคันคลองและข้าวหมูแดงนายเคี้ยงสาขาหน้าโรงเรียนหัวหินร้านของเราเป็นร้านเก่าแก่ขายมาในหัวหินกว่ายี่สิบปีแล้วสูตรของเราเป็นสูตรเก่าแก่ตั้งแต่รุ่นอากงนะครับคุณพ่อตอนเด็กๆตั้งอายุ เจ็ดแปด ขวบคุณพ่อก็แบบไปช่วยอากงขายข้าวหมูแดงเขาก็จำจดสูตรมาว่าต้องใส่เครื่องเทศอะไรมั่งอะไรมั่งจนเขาก็เก็บสูตรนี้ไว้แต่เขาก็ยังไม่ได้ขายเลยนะครับจนเขา โตมามีครอบครัวมีอะไรเขาอยากมีอาชีพเขาก็เลยลองเอาสูตรที่เคยจดมามาเริ่มทำเริ่มขายเริ่มเอามาลองทำผัด จนอร่อยจนอะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนาสูตรมาก็เริ่มขายมาแล้วก็ส่งสูตรมาให้รุ่นลูกให้มีอาชีพต่อครับก็คือรุ่นผมและพี่สาวผมจุดเด่นของข้าวหมูแดงนายเคี้ยงก็คือซอสราด ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะจริงๆฮะต้องใช้เวลาทำนานมากคือการนำกระดูกมาเคี่ยวหลายชั่วโมงมากเพื่อจะได้น้ำซอสมาแล้วก็ต้องมาผัดกับเครื่องเทศกว่าสิบชนิดเป็นเครื่องเทศเป็นสูตรลับของทางร้านนะครับผัดซอสจนเสร็จจนได้ที่เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการนำมาผสมกับแป้งทางเราก็เจอปัญหาเรื่อยมาคือการคืนตัวของซอสซอสคืนตัวเพราะว่าวัตถุดิบของแป้งนั้นไม่มีคุณภาพมันสำปะหลังแต่ละรอบเนี่ยเหมือนอ่อนมั่งแก่มั่งอะไรเงี้ยแบบทำให้ซอสคืนตัวที่ผมไปศึกษามาดูนะฮะมีปัญหาเรื่องแป้งก็เลยเปลี่ยนหลายยี่ห้อก็ไปลอง search ดูว่าแป้งอะไรที่มันไม่คืนตัวนะก็ลอง search ก็มีของ Banpong Fujisan ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลยว่าแป้งนี้ไม่คืนตัวตอนแรกทางเราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจมากก็เลยลองสั่งมาใช้แค่ไม่กี่กิโลลองมาลองทดลองใช้ดูประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อีกเลย ทีนี้ก็เลยมั่นใจก็เลยใช้ของ Banpong Fujisan มาหลายปีแล้วครับก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วก็แป้งมีคุณภาพมากแต่ละล็อตไม่มีปัญหาอะไรเลยแป้งของ Banpong Fujisan แตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือเรื่องคุณภาพก็คือมาตรฐานคงเดิมตลอด เอามาผสมนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะคืนตัวว่าจะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือแบบไว้วางใจได้เลยครับก็แล้วเนื้อแป้งก็ผสมง่ายการกะปริมาณในการผสมแต่ละรอบก็คือแบบ ง่ายมากใช้ปริมาณเท่าเดิมตลอดวันนั้นก็เลยไปเอาของที่โรงงานเองก็เลยเข้าไปที่โรงงานก็เห็นเขามีทีมวิจัย เป็นมืออาชีพมากก็ทีนี้ก็เลยทำให้ผมยิ่งมั่นใจใหญ่เลยว่าทาง Banpong Fujisan มีทีมวิจัยและทีมงานที่มีคุณภาพทำให้แป้งมีมาตรฐานมากครับ นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่มาเที่ยวหัวหิน ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศเรานะครับ ก็ถ้าอยากจะมากินอาหารจานด่วนรวดเร็วทั้งมื้อเช้ามื้อเที่ยง ก็แวะมาได้นะครับ ข้าวหมูแดงนายเคียงสาขาหน้าโรงเรียนหัวหิน หรือข้าวหมูแดงนายเคียงสาขาคันคลองก็ได้นะครับ ของเรามีทั้งหมดสองสาขา แค่เสิร์ชคำว่าเคียงก็ขึ้นในหัวหินแล้วนะครับ เอามาลองชิมกันได้นะครับ